สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ YouTube Channel เอช อาร์ Commerce สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยนำเสนอในช่องนี้มาก่อนครับ นั่นคือกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เมื่อลูกจ้างได้รับความเดือดร้อน นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยให้ นายจ้างไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้ กองทุนจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตามปกติแล้วนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง หรือถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องเลิกจ้างลูกจ้างโดยที่ลูกจ้างไม่ได้มีความผิด นายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างด้วย แต่นายจ้างอาจจะเจอภาวะปัญหาของการเงินฝืดเคืองทำให้ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับลูกจ้างได้ กองทุนจะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างนะครับ โดยกองทุนที่พูดถึงนี้คือ กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง บริหารงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ มาดูกรณีที่มีการช่วยเหลือนะครับ กรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับ ทางคณะกรรมการที่พิจารณานี่นะครับ ก็จะดูอายุงานของพนักงานนะครับ ถ้าอายุงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หก ปี ก็จะได้เงิน สามสิบ เท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายวันที่ลูกจ้างพึงได้รับ ถ้าลูกจ้างมีอายุงานตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป ก็จะได้ หกสิบ เท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายวันที่ลูกจ้างพึงได้รับ นอกจากกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยแล้วนะครับ ก็จะมีกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายเงินอื่นๆ ที่นายจ้างมีหน้าที่จะต้องจ่าย แต่ว่าเขาไม่มีเงินที่จะมาจ่ายนะครับ อย่างเช่น เงินค่าจ้างนะครับ ค่าจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายเมื่อลูกจ้างมีการทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าลูกจ้างมีการยื่นเรื่องไป คณะกรรมการเห็นชอบนะครับ ก็จะมีการจ่ายเงินให้กับลูกจ้างในอัตราที่ไม่เกิน หกสิบ เท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายวันของลูกจ้างที่พึงได้รับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างครับ ใครที่มีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรไปได้ที่เบอร์โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม นะครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับ ผมอาจจะทำออกมาเป็นคลิปที่เจาะลึกในเรื่องของกองทุนนี้ในอนาคตนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจเรื่องราวนี้พอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณในการติดตามรับชม ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel เอช อาร์ Commerce กดติดตามกันได้ที่นี่ครับ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ